ตั้งแต่ได้เงิน 300 ยังได้สแกนหน้าเนาะ โอ้ย เทื่อได้ 10,000 สิบ่ได้ถอดเครื่องในเข้าไปหาเขาตรวจพุ้นติ กูว่านั่น ตั้งแต่ 300 ยังได้ยากได้ซ่า โอ้ย เอาหน้าไปสแกนจังซั่นจังซี่ หาเตียงผู้ป่วยติดเตียงสิบ่ได้ยกเตียงไปตรวจสอบพุ้นติ กูถามแน่เถาะ เงิน 300 ก็จะไม่ได้ยากได้ซ่าเนาะ แต่เขาไปแบกสอบปุ๋ยก็บ่ลำบากปานนี้ ให้ง่ายๆ แน่ เอาให้เพิ่นโลด เพิ่นก็มาซื้อชูรสน้ำปลา ผงชูรส ชูรสไปจังซั่นล่ะ ปลาดกปลาแดกไปจังซั่นล่ะ มาถ้าจ้ำกับแจ่ว เสีย เอิ้นไปเอาเงินหมื่นกูเสีย กูได้ถอดหัวไปให้เขาตรวจสอบอยู่ โอ้ย สิได้จกเครื่องในเข้าไปตรวจ ใกล้ๆ ก็เตรียมชูรสน้ำปลา ใกล้ๆ ก็เตรียมพวกหัวตะขอก อันกิ้งขอกกิ้งไข่พร้อมเด้อ กินต้มเครื่องในกูนี่ละ คือเป็นแต่อยากหัวเนาะ สูเนาะ หอบใส่หอบท้องไปเนาะ ว้าย ใส่ติ่งกูเลยสิแตก <laughs> 300 สแกนหน้า 10,000 เอาไส้เอาท้องไปตรวจเครื่องในเบิด แจก 100,000 เหลือแต่ควัน เสีย เขาเจ้าเสียเส้นก็สิโดดโดดโดดลงไปสแกนหน้าเนาะ แล้วหน้าก็บ่ได้สแกนง่ายๆ พร้อมเด้อบัดที่นี่ ในบัตรประชาชนอีกแบบหนึ่ง บาดที่นี่ โตจริงอีกแบบหนึ่ง AI มันบ่สามารถจับหน้าได้ง่ายขนาดนั้นดอก แม่ใหญ่หนึ่งเฒ่า 90 ปี บัตรประชาชนลาวถ่ายตั้งแต่ลาวเป็นสาวส่ำน้อย ลาวบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อพุ้น สแกนก็บ่ได้ กระเทยผู้ละคนตะกี้เคยผมยาว บาดที่นี่มาตัดหัวโปกบัดนี้ มาเป็นเกย์หัวโปกก็สแกนบ่ได้ สิได้สร้างลับจี้เอาพุ้นติ จังสิได้เงิน 300 นั่น อีหยังสร้างลับจี้บ่ติ สแกนยากสแกนซ่า เฮ้ย เว้ามาแล้วปวดหัวปวดใจ นี่มาตรวจภายในกูนี่มา ให้มันจบๆ กูละซัง